สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ส่อง บ่ไปเด้อลูก บ่ไป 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 <laughs> ช่องน้องพายุ ยังไปขี่รถไถ เด้ๆ เรามาเลยนะ เรามาเลย เอ้า ตลาดก็มาบาดนี้ มาแต่ตักน้ำสาง ซื้อหยังบ่ ก็ซื้อตลาดพี่น้อง แอปเปิ้ลสองหน่วย 20 บาท ขุดมาแล้วได้พี่น้อง แอปเปิ้ลนะ มันเน่า เนี่ย เครื่องเจ้าจ้ะ เอ้า เฮาโลดว่า เฮาโลดนับมื้อนับวันอยู่ มาแล้วได้พี่น้องเอ้ย จักมื้อ 8 มื้อเนาะ
9 มื้อ
ก็เจ้าเฮานับ 8 มื้อ มาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง หากะมาฮอด
โธ่
ไปวันที่ 20 วันที่เท่าใด๋ 29
มันกิน
เอาไหม เอาไหม
บ่ให้มันกิน กินลูก มันนั่นเป็นนมอะ เฮาแต่เห็นมา
ไปจำศีล
คือบ่บอก คือบ่โทรมาหาเขาไปเอาค่ะ
ก็บ่ได้โทรแหละ มานำรถเขาเจ้าบ้านนั้น แม่บ่มี มาแล้วมาลงนำมันปากทางนี่ ทางแว่หนองลูกผุก มาผัดยามแม่บางกันเนี่ย อันขี่รถมา ขี่รถนำยามแม่บางมาลงในอีก ทางแว่นี่ ย่างมาฮอดแต่น้ำส้าง ปะถุงอยู่หั่นไว้ ใส่รถเขาไป
พอมี ตักน้ำ พอมีไปตักน้ำ พอมีกับอันลูกหลานไปตักน้ำ คือบ่เห็นเนี่ย ย่างมา เอ้า คือบ่เห็นบอกไปเอา ไปวัดหยังกะแม่
วัดหนองเม็ก หนองเม็ก ห้วยทราย วัดป่าหนองเม็ก เขามีงานนั่นบวช บวชพระสององค์ ຢ່າເຮັດກັບແມ່ລູກ ຢ່າ.
ຕອນໄປນ່ະໄປສົ່ງ ຕອນມານ່ະມາເອງ.
ຢ່າມາເລຍມາ ມາ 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 ຢ່າເຮັດນະ ພີ່ເອົາ ເອົາ.
ໃຫ້ໝົງຂີ້ປົງວ່າຊັ້ນ. ກະຊິມບ່າວນົກກະວ່າຊິເນຍຢູ່ຫຍັງ ເຂົາໄມ່ໄປຫາ.
ຖິ້ມບ່າວນົກ. ອ້າວ ຕາຍເຫິງບໍ່ໄດ້ນະ.
ຕາຍວານຊືນ.
ໂອ້ຍ.
ແຈ້ງວານ ນອນຕາຍຜູ້ດຽວ.
ໂອ້
ຈົນເຫຼືອງ.
ໂອ້ຍ.
ແຂງກະເດ.
ແນວເຂົາເຈົ້າເປັນແບບພໍ່ນະຮະ. ຈະແມ່ນຕິດໂຕ ໄປອັນເຮືອນດີບ້ານນາໂມງນະ ກໍເຫັນໄປຢູ່.
ມື້ນັ້ນລະກໍໄປ ແລ້ວກໍໄປຫາຕີໄກ່ຕີຫຍັງ.
ນອນໄປເລີຍ.
ເຂົາໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງໄອ ກໍວ່າໄອປົກກະຕິ.
ກຳມະພັນ. ເຖິງເວລາຂອງໃຜຂອງມັນ.
ເພິ່ນໄປ 9 ມື້ວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ ໄປແຕ່ວັນທີ 20 ພໍດີວັນທີ 29 ມື້ນີ້.
29 ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິດ.
ເອີ.
ໄປເດ້.
8 ມື້.
ໄປ 8 ມື້. ຄັນຊິໂທກໍຈັກຊິໂທທາງໃດ ບໍ່ມີໃຜຖືໂທລະສັບເລີຍບໍ?
ໂທ ແມ່ລ້ຽງບໍ່ໄປໂທມາ ໂທມານະຕິດຢູ່ ເອົາເບີໂທ.
ໂທຫາເຮົານະ.
ຕິດຢູ່ ບໍ່ມີຜູ້ຮັບ.
ເຮົາກໍວ່າຢູ່ເບີໃຜ ເບີໃຜ.
ເອົາ ອັນນີ້
ມັນບໍ່ກິນ. ອັນນັ້ນມັນຊິເຫຼືອບໍ່?
ຢູ່ ຢູ່
ຍັງກິນຢູ່ໃນປາກ.
ອັນນີ້
ໄປຈຳສິນ. ບໍ່ໄດ້ໄປຕໍ່ອີກບໍ່ບາດນີ້?
ໄປຈຳສິນແປດ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຕໍ່ອີກບໍ່?
ຍັງວ່າ ຖ້າອາຈານນິກອນ ຄັນມີລົດໄປກໍໄປ. ກິນເຂົ້າຄາບດຽວ 9 ໂມງກິນເຂົ້າ.
ໄປນະ ໄປຢູ່ໃນໃສ ໄປນອນໃນໃສ?
ນອນໄປນຳເຕັນນັ້ນແຫຼະ.
ຫ້ອງໃຜຫ້ອງມັນ ເຕັນໃຜເຕັນມັນ. ຍາມກາງເວັນເດ້ຊັ້ນນະ?
ກາງເວັນນະກະອັນ ສັນເຂົ້າ 9 ໂມງ ສັນເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນກໍພາໄປເດີນ ໄປເດີນມາເພິ່ນກໍພາສະມາທິ. ສະມາທິນະ 11 ໂມງເຄິ່ງເພິ່ນກໍໃຫ້ພັກ.
พักบ่ายโมงเคิ่งกะเข้าการ เข้าสมาธิ สมาธิแล้วกะชั่วโมงหนึ่งเพิ่นกะพาไปเดิน เดินมาแล้วกะสมาธิ
เงียบบ่อยู่ในวัด
เงียบแล้ว บ่มีเสียงหยัง อันนี้ ไปเดินกะบ่แม่นสิได้ถือเกิบ ปะตีน ทางกะทางหมากหิน เดินไปไกลพู้น กว่าอีกน้ำสาง กะโค้งมา
เขามีฮ่มกกไม้นะ
บ่ ยามมื้อเช้าเพิ่นพาไปเดินยามมื้อเช้า ไปบ่อนไกล มันทางไกลแล้วกะเพิ่นไปเดินยามมื้อเช้า มาแล้วกะฉันข้าว ฉันข้าวแล้ว ฉันข้าวแล้วกะไปเดินอยู่ป่าอยู่ดงบาดนี้ ดงติดวัด มีคนรวยๆ เขาเจ้าไปซื้อถวาย ไปเฮ็ดบ่อนเดินจงกรม
มาเด้อลูก มาเด้อ มดสิขบตีนนะ มานั่งข้างมดนะ
มาแม่ มาแม่
มาพอดี 9 มื้อ มื้อที่ 9 มื้อนี้ มา คือว่าสิไป 10 มื้อ
ว่าซั่น 10 มื้อแล้วแต่มื้อก่อน เพิ่นตั้งแต่มื้อก่อน
มาเด้อลูก มาเด้
อ มื้อนี้กะบ่ทันแล้ว รถเขาไปเอาแล้วกะมา เพิ่นกะยังฉันภัตตาหารอยู่
มาแม่ลูก มาแม่ โอ้ย
อาจารย์น่ะ 30 กว่า
ยายกะลักมาพี่น้องเอ้ย บ่จักดอกว่าสิมา ย่างลัดท่งมา ย่างลัดท่งลัดท่ามา มาผู้เดียว มดขบตีนนะฮะ เบิ่งอีหยังในคอนะ หั่น มดขบตีนแน่เด้นะ โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องน้องพายุ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี เอาแล้วเกิบพายุไปไสวะ